สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจจาก YouTube นะคะ เป็นวิดีโอชื่อ Live EP 72 ตื่นรู้สู่สัจธรรมของครูเมตตาอุทกพันธุ์จากช่องเถรวาทวิถี ZEN ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า แก่นคิดเรื่องตื่นรู้สู่สัจธรรมเนี่ย ตามแนวทางปฏิบัติที่เรียกว่าเถรวาทวิถี ZEN มันคืออะไรกันแน่ค่ะ
ครับ ก็คือเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยจะพยายามสกัดเอาความเข้าใจ เนื้อหาสำคัญนะครับ เกี่ยวกับสภาวะตื่นรู้ แล้วก็วิธีที่เราจะเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตว่างหรือสัจธรรม ตามที่ครูเมตตาได้อธิบายไว้ในคลิปนี้เลยครับ
ค่ะ งั้นเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะคำว่าตื่นรู้สู่สัจธรรมที่ครูเมตตาพูดถึงเนี่ย จริง ๆ แล้วความหมายมันคืออะไรเหรอคะ
ครับ ตามที่ครูเมตตาอธิบายไว้นะครับ คือ มันเหมือนการตื่นขึ้นนะครับ ตื่นจากการหลับไหลในความไม่รู้ที่เราเรียกว่าอวิชชานะครับ เพื่อจะเข้าสู่การรู้ความจริงแท้หรือสัจธรรม ซึ่งก็คือธรรมชาติที่มันบริสุทธิ์ของเราเองอยู่แล้ว เป็นการเปลี่ยนจากรู้แบบเดิมๆคือวิญญาณรู้ที่มันถูกความคิดปรุงแต่งครอบงำมาเป็นรู้ที่มันสะอาดบริสุทธิ์จริงๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับจากที่เคยเห็นแต่ภาพลวงตา ก็หันมาเห็นของจริงแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วแนวทางที่เรียกว่าเถรวาทวิถี ZEN ล่ะคะ มันเข้ามาเกี่ยวกับการตื่นรู้ตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับเถรวาทวิถี ZEN เนี่ยคือวิธีการปฏิบัติที่ครูเมตตาเน้นเลยนะครับ ว่าเป็นการพลิกกลับเข้ามาดูภายใน เพื่อเห็นใจที่ว่าง ท่านบอกว่านี่เป็นเหมือนทางลัดเลย ที่พาเราข้ามฝั่งจากฝั่งทุกข์หรือโลกียธรรม ไปสู่ฝั่งพ้นทุกข์หรือโลกุตตรธรรม ได้แบบฉับพลันนะครับ อาจจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าสตุริ หรือการเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาได้
โห ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ ทางลัดสู่การพ้นทุกข์
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ครูเมตตาย้ำว่า จิตว่างหรือจิตบริสุทธิ์เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปสร้างขึ้นมาใหม่นะ แต่มันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ๆที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว หน้าที่ของเราก็แค่หันกลับไปดูให้เห็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยแหละครับ
อือหือ ฟังดูเหมือน เอ๊ะ ของดีๆแบบนี้มีอยู่แล้ว แค่เรามองไม่เห็นเองเหรอคะ ทีนี้เหมือนก่อนหน้านี้มีการพูดถึงรู้สองแบบ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ถูกต้องครับ ในวิดีโอจะอธิบายว่ามีวิญญาณรู้นะครับ อันนี้คือรู้ที่ทำงานผ่านขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นรู้ที่มันเกี่ยวพันกับอวิชชา ความทุกข์ต่างๆ กับอีกอย่างหนึ่งคือรู้ที่บริสุทธิ์ หรือจิตว่าง
อ๋อค่ะ
อันนี้จะเป็นอิสระเลย ไม่ปรุงแต่ง เป็นฝั่งของการพ้นทุกข์ คือจริงๆทั้งสองอย่างมันอยู่ด้วยกันนะครับ แต่เหมือนอยู่คนละมิติกัน การปฏิบัติก็คือการฝึกเปลี่ยนจากการใช้วิญญาณรู้เป็นหลัก มาใช้รู้ที่บริสุทธิ์หรือจิตว่างเนี่ยเป็นฐานในการรับรู้แทน
เข้าใจแล้วค่ะ คือเปลี่ยนฐานที่มั่นของการรับรู้ของเรานั่นเอง แล้วถ้าจะลองปฏิบัติแบบคร่าวๆตามแนวทางนี้เราต้องเริ่มยังไงคะ
ครับ ตามที่ครูเมตตาแนะนำในคลิปนะครับ ขั้นตอนโดยสังเขปก็คือ เริ่มง่ายๆจากการรู้ลมหายใจก่อน ซึ่งตรงนี้จริงๆก็ยังใช้วิญญาณรู้เป็นหลักอยู่นะครับ เป็นขั้นของสมถะ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยให้ลองวกกลับมาดูใจ หรือบางทีท่านก็ใช้คำว่าทิ้งลมหายใจ เพื่อจะสังเกตสภาวะของใจที่มันว่างๆ นิ่งๆ เฉยๆ พอเราสัมผัสหรือพบจิตว่างนี้แล้วเนี่ย ก็ให้ใช้จิตว่างนี้แหละครับ เป็นฐานในการรับรู้สิ่งต่างๆ ต่อไป
อย่างเช่น
อย่างเช่น กลับไปเห็นลมหายใจอีกครั้ง หรือรับรู้ความคิด รับรู้อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ตรงนี้แหละครับ คือการเปลี่ยนมาใช้รู้บริสุทธิ์เป็นหลักแล้ว เป็นขั้นวิปัสสนา เป้าหมายก็คือ ฝึกให้เห็นความเป็นจริงทั้งสองด้านพร้อมๆกัน คือความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ภายนอก หรือในขันธ์ห้าของเราเอง กับอีกด้านคือความนิ่ง ความไม่เปลี่ยนแปลงภายใน คือจิตว่าง
แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ นำสภาวะจิตว่างนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเลย ทำทุกอย่างด้วยจิตว่าง อย่างที่ท่านพุทธทาสเคยสอนไว้นะครับ ฝึกบ่อยๆ จนมันคุ้นเคย
ฟังดูน่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วประโยชน์หลักๆของการฝึกแบบนี้คืออะไรคะ แล้วถ้าเกิดเราฝึกไปแล้วเจออุปสรรค อย่างเช่นเผลอโกรธขึ้นมา หรือมีเรื่องการปล่อยวางต่างๆเนี่ย ครูเมตตามีคำแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ประโยชน์ที่ชัดๆเลยก็คือ ชีวิตมันจะเบาสบายขึ้นนะครับ รู้เท่าทันอารมณ์ ความคิดได้ดีขึ้น ไม่ตกเป็นทาสมันง่ายๆทำให้ทุกข์น้อยลง
อืม ดีจังเลยค่ะ
ส่วนคำแนะนำจากครูเมตตาในวิดีโอ ถ้าเราเผลอหรือมีอารมณ์แรงๆเกิดขึ้น เช่น โกรธมากๆเนี่ย ท่านแนะนำให้รีบกลับมาอยู่กับจิตว่างเป็นฐานก่อน แล้วเราจะเห็นเลยครับว่าอารมณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เองตามธรรมชาติของมันไม่ต้องไปพยายามกดหรือไปไล่มันเลย
อ๋อ คือแค่กลับมารู้ตัวที่ฐานจิตว่าง
ใช่ครับ ส่วนเรื่องการปล่อยวาง เช่น เรื่องครอบครัว เรื่องงานอะไรพวกนี้ มันไม่ใช่การทิ้งหรือไม่รับผิดชอบนะครับ แต่เป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในใจเราเอง ให้เรายังทำหน้าที่ต่างๆ ตามปกตินี่แหละ แต่ทำไปด้วยใจที่มัน ว่างๆ โปร่งๆ เบาๆ ไม่แบก
ชัดเจนมากเลยค่ะ เข้าใจมากขึ้นเยอะเลย แล้วสำหรับคนที่ฟังแล้วสนใจอยากจะศึกษาแนวทางของครูเมตตาเพิ่มเติม สามารถไปติดตามได้ที่ไหนคะ
ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ ช่องทางหลักๆ เลยก็คือ YouTube ช่องเถรวาทวิถี ZEN ครับผม ในนั้นจะมีคลิปวิดีโอทั้งการบรรยายธรรม แล้วก็มีการนำปฏิบัติโดยครูเมตตาอุทกพันธุ์เองเลย ให้ศึกษาเพิ่มเติมได้อีกเยอะเลยครับ
ดีเลยค่ะ จะได้ไปลองติดตามดู
ครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญอีกทีนะครับ การตื่นรู้สู่สัจธรรมในแนวทางเถรวาทวิถี ZEN ที่ครูเมตตาสอนเนี่ย ก็คือการหันกลับมาค้นพบ และก็ฝึกฝนที่จะอยู่กับจิตว่าง ซึ่งมันเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ดั้งเดิมที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว การกลับมาสู่ฐานนี้เนี่ยแหละครับ เป็นกุญแจสำคัญเลยสู่ความสงบ แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างไม่ทุกข์
เป็นประเด็นที่น่ากลับไปคิดต่อจริงๆนะคะว่า ถ้าหากเราสามารถรับรู้โลกแล้วก็ดำเนินชีวิตประจำวันของเราผ่านจิตว่างที่มันไม่ปรุงแต่งไม่ยึดติดแต่รู้ตามความเป็นจริงได้เนี่ย ประสบการณ์ชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนได้บ้าง พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ